ครับพี่น้องครับผมก็ ครับผมก็กลับขึ้นมาอีกแล้วครับผม รอบแรกเขาได้ประมาณสามสิบตัวครับผมเอาไปเฮ็ดไปคั่วอยู่บ้านแล้วครับผม ไปคั่วอยู่ห้องอยู่บ้านเรียบร้อยแล้วครับผมรอบแรกครับ พอดีฝนมันตกครับฟ้าห้องก็เลยครับกลับไปคั่วป่าเลยครับ ก็ได้กลับไปคั่วป่าครับผมแล้วก็ได้ได้มารอบสองครับ ตายฝนมันเศร้าแล้วครับผม ฝนเศร้าแล้วครับ ก็เลยมา ซ้ำต่อครับผมรอบบ่ายครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามครับบ่ายสามก็ มีเวลาประมาณ จนฮอดค่ำแล้วครับผมเขาสิตกจนฮอดค่ำนะครับ รู้ว่าสิได้ยักตัวครับพี่น้อง รู้ว่ามารอบไปป่าสิกินดีก็รับสอบครับ เดี๋ยวต้องติดตามครับผมสิเป็นยังไงครับติดตามครับผม ไปแล้วพี่น้องหนึ่งตัว มาแล้วครับผมแต้มแรกตอนบ่ายครับ แต้มแรกตอนบ่ายมาแล้วครับ เดี๋ยวผม หนึ่งแต้มตอนบ่ายครับผมมาแล้วครับ ใส่สวยครับ ใส่เต็มมือครับผม มาอีกแล้วแต้มที่สองครับ ใส่ที่สวยครับผม ครับผมใส่ซ้ำกันเลยครับ ครับผม สวยครับ มาแล้วครับผม <coughs> มาแล้วครับมาแล้วครับ อืมสุดยอดเลยครับผม ครับผม ครับผม นี่ตัวนี้ครับ สวยครับ ครับผมเต็มมือครับผม มาอีกแล้วตัวหนึ่งครับผม ว้าวว้าวว้าวสวยแล้วครับ เนี่ย โอ้ยมาอีกแล้วครับผม อืมสวยๆแล้วครับ สวยครับผม นี่ครับ ได้เยอะครับผมคืนนี้ครับ โอ้โหมาอีกแล้วครับ โอ้ติดดีครับผม ครับผม เหยื่อยังเหยื่อเก่าอยู่ครับ ติดอีกแล้วครับผม อืมสวยๆครับผม มาแล้วมาแล้ว นี่ครับผมใส่สวยๆครับผม ปึ๊บขึ้นมาเต็มปากเต็มข้อเลยครับ ได้แล้วครับผมนะครับผม ครับ เป็นไงครับผม คุณดูว่ามันถืออย่างครับผม อาจจะถือไป สัตว์ ชนิดอื่นทำลายครับผม เป็นเลือด ครับผม สุดยอดครับผม นี่มาแล้วครับผม ผมว่าจะได้ครับ นี่ ยอดครับผม นี่พี่น้อง เยอะ ตัวเป็นไงครับผมว่าสิบ่ได้ครับ เบิ่งครับ เบิ่งครับผม อุ้ยฝนฝนก็มาพอดีครับผม ครับพี่น้อง ครับ ฝนมาพอดีเลยครับ ครับพอมาสรุปยอดช่วงบ่ายครับช่วงเช้าเราก็ได้ประมาณสามสิบตัวครับผม ช่วงบ่ายช่วงแรกเราได้ มาสักสิบตัวยี่สิบตัวได้อยู่ครับ นะครับช่วง นะครับ ช่วงที่ช่วงไอ้ช่วงบ่ายมากนี่ครับผมนี่ครับผลงานเฮาครับ นี่ครับถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม ตัวใหญ่ก็มีครับ โอ้ ตัวใหญ่สองตัวพี่น้อง นี่ตรงนี้ครับ งานกับงานกับใส่สวยๆครับ นี่ครับพี่น้องผลงานเฮาช่วงไอ้ช่วงบ่าย จากบ่ายสามมาหา หาโมงหกโมงแรงครับนี่ครับได้ประมาณสนิทครับผม ครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม เดี๋ยวมาจากสิบกว่าตัวนี่นะครับ มีใส่ใหญ่ๆอยู่สองตัวครับ นอกนั้นก็ใส่ ใส่สวยครับ นี่ครับผม ใส่สวย ครับพี่น้องครับผมกับ คลิปนี้เอ่อไปสักนี้นะครับผม เดี๋ยวเราพอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวเข้ากันสิมาซ้ำ หมายเข้าห้องนี้นะครับผมมันก็ยังมีตัวอยู่ครับผม เดี๋ยวตอนเช้าผมไปสิมาซ้ำมันครับ ครับเอาหม่องเข้าทอพี่พีซี่ผมก็จะถิ่มไว้เนียนครับผม เงินเช้าตกแล้วกันให้สิเก็บครับเก็บ กลับบ้านครับผม อ่า ไว้สักนี้นะครับผม คลิปนี้ไว้สักนี้นะครับพี่น้องครับ เบิ่งเรามักกับ กดแชร์กดไลค์ครับผมกด subscribe ช่องเลาะท่งลงคลองครับผมเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับผมเดี๋ยว เฮาจะมาซ้ำหมายเก่าครับผม รับคลิปนี้สวัสดีครับ